สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับ @Dream คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 คลิปที่ 2 ของวันที่ 19 นะครับ เดี๋ยวมาดู BNB นะ BNB เหรียญใหญ่ binancecoin เห็นขึ้นมาแล้วนะครับ จากคลิปก่อนหรือว่าในกลุ่มแอดมองว่ามันจะไป 400 ต้นๆนะครับ ในกราฟเก่า 400 ต้นๆ กับ 300 ปลายๆ ปรากฏมันลงมาถึง 407 นะครับ ที่จริงคิดไว้ว่ามันจะลงถึง 380 <coughs> ไม่ถึงนะ ลงไม่ค่อยถึง มันเป็นอะไรกัน <coughs> 4 ชั่วโมง ฮิสโตแกรมเปลี่ยนสี Time Frame Day Binance รู้สึกช่วงเมื่อกี้เขาจะมีปัญหาเรื่องกฎหมายนิดนึง ทั้งปีเลยนะ ปี 63 ปีชงของ Binance มีแต่คนจะแบนนะครับ จบหรือยังทำไมมันดีดแบบนี้ ดีดสูงมากเลยอะตรงนี้ ลบทิ้งเลยแล้วกัน จะกะจะเอาให้คำว่า Binance ติดเฟรม ยังไม่ทำไฮใหม่ ยังไม่ทำไฮใหม่ แต่ถ้าจะไปรอซื้อตอนที่มันทำไฮใหม่ มันก็จะแพงไปแล้ว Binance ราคาปัจจุบันนะครับ 471 เป็นเงินไทยเท่าไหร่ เงินบาทเนี่ยนะ ดูเหรียญครับอยู่ ว่าจะหาจุดเข้า ยังไม่เข้าหรอก เหรียญครับ เหรียญครับ เดี๋ยวรีบาวขึ้น เดี๋ยวลงต่อ เหรียญครับนะ แอดยังไม่เข้า Binancecoin ตอนนี้ 15,000 เกือบ 16,000 นะครับ 15,000 เกือบ 16,000 ถ้าคิดเป็นเงินบาท ดีดขึ้นมาแล้วย่อ ในภาพใหญ่ <coughs> ในภาพใหญ่แอดมองว่ามันจบขา C ไปแล้ว ตรงนี้คือ wave 1 wave 1 next ตอนนี้คือลง wave 2 C มันอยู่ตรงนี้ ขา C wave ก่อนหน้า มันต้องไม่หลุดตรงนี้นะครับ ถ้ามันจะขึ้น แล้วคราวนี้การจะเป็น wave 2เราต้องนับจุดนี้เป็นจุดแรกอะ C 1 2 2 มันชอบปรับลึกนะครับ 2 มันชอบปรับถึง 78.6% นะเกือบถึง แต่ไม่เสมอไปว่าต้องลงมาถึงนี้นะครับ ถ้ามันจบ ก่อน ถ้ามันจบ เหตุผลที่แอดมองว่ามันจะลงมาถึง300 ปลายๆ 400 ต้นๆ ก็มองหา 78.6 แล้วคราวนี้มันลงมาเกือบถึง ในกลุ่มใครอยู่ใน Telegram แล้วก็ในกลุ่ม LINE จะตามช็อตเมื่อกี้ทัน แต่ปัญหาคือมันไม่ลงมาชนเป้าแล้วจะเอาอยัางไงดี แล้วสมมุติว่าตรงนี้ตัดไปนะ ตรงนี้ ตัดทิ้งนะครับ ไม่นับไม่เกี่ยว ตรงนี้ไม่เกี่ยวแล้ว มันเป็นเรื่องใหม่ <coughs> แล้วถ้าสมมติตรงนี้เป็น1ตรงนี้เป็นเวฟ2ก็ต้องมองว่ามันเป็น ABC ตรงนี้นะครับ แล้วคราวนี้มันมองเผินๆน่ะ มองเผินๆมันเหมือนมันลงเป็นเทรนด์นะครับ แต่แอดไปดูสวิงอ่ะไปดูสวิงมันเป็น A B C ลงขา C นะครับขานี้ มันก็ สมเหตุสมผลอยู่ที่จะ เป็นเวฟ2เป็นแฟลตด้วยเด้งสูงนะครับ นี่ <coughs> แล้วคราวนี้ ต่อไปมันจะทำอะไรนะครับ ต่อไปเนี่ยหลังจากจบ correction นะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำ สิ่งแรกที่ต้องทำเลยคือเหมือนคลิปก่อนนะครับ คือต้องดีดมาเช็ค 61.8 ทุกครั้งนะครับ มันต้องดีดเปรี้ยงจากจุดโลเนี่ยขึ้นมาตรงนี้ 562 เท่าไหร่ เดี๋ยวนะ off B นะoff B มันจะต้องดีดขึ้นมาเช็ค 61.8 off B บริเวณ 19,000 นะครับ ทำไมมันต่ำจังนะพอดูเป็นเงินบาท ตอนนี้ 15,000 เนี่ยต้องขึ้นมาเช็คตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะทำ impulse ชุดใหม่ ตรงนี้ก็ต้องขึ้นเป็น impulse ขึ้นไป เนี่ย ตรงนี้ก็จะต้องเป็น 1 2 3 4 5 ถ้าขึ้นมาเป็น 5 แล้วยังใกล้ยังชิดกับ 61.8 เกินไปก็อาจจะเลย <coughs> คราวนี้ภาพใหญ่ เรามองตรงนี้เป็น 1 ตรงนี้เป็น 2 ขาขึ้นต่อไปเนี่ยเป็นเวฟ 3 คำว่าขาขึ้นต่อไปเป็นเวฟ 3 มันก็ต้องหมายความว่าเวฟที่ขึ้นต่อไปเนี่ยต้องขึ้นเป็นในลักษณะของรหัส 5 นะครับ impulse ก็ได้นะครับ หรือABCX ABC ก็ได้นะครับ ขึ้นยังไงก็ได้ แต่ว่า wave 3 มันเป็น wave ที่ต้องยาวที่สุดใน cycle นะครับ step แรกก็น่าจะประมาณนี้ก่อน 506 แล้วตรงนี้ยังไงนะครับ อันนี้คือภาพใหญ่นะ เล่าให้ฟังแบบนี้ก่อน เดี๋ยวมันดูภาพย่อย เดี๋ยวอาจจะลบ 1 ลง 2 ขึ้น 3 2 เนี่ย ไม่รู้จบหรือยังนะ แต่ว่ามันลงมาถึงโซนที่ต้อง action แล้วนะครับ รอบก่อนที่ไม่บอกให้เอาก็รอดู แอดรอดูว่ามันจะลงต่อไหมนะครับ ปรากฏว่าดีขึ้นมาแล้วไม่ลง ก็เลยยังไม่ได้มีความเห็นอะไรเกี่ยวกับตรงนี้ เพราะว่าคิดว่ามันจะลงต่อ แต่คือ ใครที่ตามมาแอดบอกว่า แอด short แอดบอกว่ามันจะลงตลอดนะครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้บอกว่ามันจะขึ้น แล้วพอมันดีดมาสักพักหนึ่งแอดก็บอกว่าเอ้ยบิตคอยจะลงต่อบิตคอยจะลงไป 38,000 39,000 ปรากฏว่ามันลงไปถึง39เท่าไหร่ 39,500 เท่าไหร่เนี่ยแหละประมาณนั้น ก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่ พูดในเฉพาะในกลุ่มนะ เพราะว่าบิตคอยไม่อยากวิเคราะห์มัน อันตราย เดี๋ยวเด็กมาดูมัน เอาไปทำพอร์ตแตกพอร์ตเจ๊ง สุดท้ายเราก็โดนด่า ลง2จบหรือยัง มีโอกาสที่จะจบแล้วนะ เดี๋ยวแอดจะไปดู time frame ย่อย ก็ คือ ถ้าเลือก action นะครับ มันเป็นโซนที่ ต้องเอานะ จะเล่นถ้าจะเล่นนะมันเป็นโซนที่ต้องออกออเดอร์ฝั่ง long นะครับ ฝั่ง short ได้ไหม short ได้ถ้าจะ short กะเอา เล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวดูจุดเข้าก่อนว่ายังไง เดี๋ยวจะลบก่อน เนี่ยนะ B <coughs> หาจุดสิ้นสุด น่าจะย่ออีกแหละแบบนี้ ไป1ชั่วโมงเลย แต่คือจะขึ้นแล้วนะ จะขึ้นแล้วนะครับ ลงมาถึง50น่าจะเป็นแบบนี้แล้ว ดูแบบนี้ แอดมองเห็น ไม่ใช่ ตรงนี้เป็น1แล้วแหละ เดี๋ยวเอาทิ้งไว้แบบนี้ Impulse ชุดใหม่นะครับ 20 หลายคนอาจจะมองว่า เอ้ย ทำไมไม่ทำแบบสั้นๆ ง่ายๆ นะ ทำไมไม่ทำแบบสั้นๆ ง่ายๆ มันก็ไม่ได้อธิบายอ่ะ หรือว่าชอบแบบที่ว่ามาถึงตีชี้ว่ามันจะไปตรงนั้นตรงนี้ไม่ได้มาเช็คแบบนี้ได้ความรู้กว่านะ แอดมองแบบนี้ ได้ความรู้ด้วย นี่เลย จบ5ตรงนี้ พอมันเสียแนวโน้มตรงนี้ 5 แล้วก็ A B strong ด้วย ทำ C แบบนี้เนาะ แบบนี้ดีกว่า เนี่ย เวฟ1จะขึ้นแล้วเนี่ย 1 เดี๋ยวนะ 1 ชั่วโมง ตรงนี้เป็น1แล้วแหละ 1 A B C เนี่ย 2 3 4 5 แบบนี้ 3 ไม่สั้นที่สุด เนี่ยจุด C ย่อ มันทำ C ยก มองดูไกลๆ มาถึง 161.8 เป็นเว็บ3 มันจบไปแล้วนี่หว่า ขึ้น1นะครับ A B C A A B strong เท่าไหร่ ถ้าเกิน 101% เนี่ย มันจะเป็น irregular ถึง 161.8 เลยเหรอ หรือว่า5อยู่ตรงนี้ 3 4 5เหรอ เพิ่งลง A เหรอ A แต่เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ A อาจจะอยู่ตรงนี้ทางนั้นB มันขึ้นไป 161.8 หรือว่า5อยู่ตรงนี้ เพิ่งลง A เตรียมเด้ง B เหรอ ขา C แบบนี้เหรอ ไม่น่าใช่ แอดว่า5แถวๆนี้แหละ เนี่ย5แบบนี้ดีกว่า เนี่ย5แถวนี้นะครับ จบเว็บหนึ่งไปแล้ว จบเว็บหนึ่งไปแล้ว เดี๋ยวดู ทำไงต่อ งั้นรอดูย่อ รอดูย่อนะครับ ต้องย่อแล้วแหละแบบนี้ เดี๋ยววันนี้นะครับ วันนี้ถ้าไม่หลุด 465 คือตรงนี้ 470 จะเอาได้ไหม คือมันขึ้นมาแล้วนะ อาจจะต้องรออีกนิด เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวจะลงมา 465 ถ้าไม่หลุด มันจะมีโอกาสขึ้นอยู่ 465 นะ 465 จุดเฝ้าระวัง 465 470 ตรงนี้เอาได้ไหม วัน time frame day วันก่อนหน้ามันมี price action นะครับ เดี๋ยวจะลบออกหมดเลย 465 นะ 465 ทดไว้ในใจ 465 470 ราคาปัจจุบัน ถ้าเอา มันจะขึ้นนะเนี่ย 620 มีโอกาสที่จะขึ้นไป 620 เป้าแรก 558 BNB นะครับ คือจุดวัดเมื่อจบชุดมันจะต้องดีด 61.8 561 561 558 แล้วก็ 621 คือหาเว็บหนึ่งใหญ่อยู่ หาเว็บหนึ่งใหญ่อยู่ ตอนนี้ทำหนึ่งย่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวค่อยมาตามกันต่อ ค่อยมาตามกันต่อ แอดว่ามันกำลังจะกลับตัว นะครับ Bias ว่า Binance กำลังจะกลับตัวเป็นขาขึ้น เดี๋ยวค่อยมาตามกันต่อ เดี๋ยวแอดมาทำคลิปให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ ใช้สติในการรับชมรับฟังข้อมูลนะครับ อย่า all in อย่า over trade นะครับ ทั้ง future ทั้ง spot เดี๋ยวมาตามกันต่อ น่าสนใจละ Binance นะครับ เดี๋ยวแอดอัปเดตให้นะ สวัสดีครับ